สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Fortuner นะครับ ที่นี่ยอดยานยนต์ห้าจังหวัดกระบี่นะครับรถยนต์มือสองคุณภาพคู่คุณธรรมนะครับราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับรายละเอียดเป็นแบบไหนเอสวัสดีครับเซลล์พี่เล็กครับ
สวัสดีค่ะ
ยอดยานยนต์ห้าคนนี้คือเซลล์พี่เล็กนะครับ
ค่ะ
เซลล์ที่ขายดีอันดับต้นๆบริการดีอันดับหนึ่งของยอดยานยนต์ห้าอีกคนหนึ่งนะครับ
ใช่แล้ว <laughs> คันนี้เป็น
คันนี้เป็น
Toyota Fortuner นะคะ
ครับ
เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี นะคะ ออโต้ โฟร์ wheel นะคะ
ขับสี่หรือว่าบ้านเราขับสี่ไม่ใช่บ้านเรา
ขับสี่
บ้านเราอ่ะเขาเรียกโฟวินแต่ที่อื่นอ่ะเขาเรียกขับสี่
โฟร์ wheel ขับสี่ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ก็ปีอยู่ที่ปี สองพันแปด นะคะปีสองศูนย์ศูนย์แปด
ปีศูนย์แปด
นะคะ
อ่า สเปคเดิมโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กยางเนี่ยเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนใหม่มานะครับบันไดข้างมีมาให้
เดิมๆค่ะ ค่ะ
สี
ตัวนี้
คันนี้เป็นสีอะไรพี่เล็ก
คันนี้เป็นเขาเรียกว่าสีบรอนซ์ทองนะคะ
สีน้ำตาล บอลทองหรือว่าสีน้ำตาลเนาะ
หรือว่าสีน้ำตาล
ครับอ่ะรายละเอียดโดยรอบก็พี่เล็กพาดูหน่อยครับ
ใช่ ได้ค่ะ เชิญชมเลย นี่เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะ
อ่าสภาพเดิม
ก็คือล้อก็จากโรงงานเลยนะคะเป็นแม็กลายเดิมใช่ค่ะ
ครับ ล้อแม็กลายเดิมนะครับลายเดิมโรงงานบันไดข้างก็มีมาให้นะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานเหมือนกันอ่า
เดิมๆค่ะ อันนี้ก็สภาพก็คือ
สภาพสีนี่สวย
เหมือนเดิมนะคะ
สีสวยนะครับอ่าเปิดให้ดูด้านหลังหน่อยครับพี่เล็ก
อ่า นี่นะคะ
นี่ด้านหลังก็
ก็ภายใน
สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์ค
ค่ะ
สะโพกด้านซ้ายนะครับน็อตฝากระโปรงหลังหรือน็อตฝาหลังเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับแล้วก็สะโพกด้านขวาก็เดิมนะครับเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คคือตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าตรงนี้เลยให้ดูชัดๆ
ค่ะ
ภายในสวยนะครับเบาะเก็บพับได้ใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่ค่ะ ก็คือด้านหลังเนี่ยก็คือจะเก็บแยกนะคะ
ครับแยกเป็นยังไง
แยกซ้ายขวาได้นะคะ
อ่าแยกซ้ายขวาได้
ใช่แล้ว
สำหรับ เพื่อการเดินทาง
ค่ะ
แล้วก็ใช้ขนสัมภาระได้นะครับโอ้
ค่ะ สะดวกนะคะ
สะดวกสบายนะครับ
ใช่เป็นรถครอบครัว
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่เล็ก
ราคานี้ก็คือไม่แพงค่ะบัง
เท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ผมผมว่า
คุ้ม
คุ้ม
อ่า
อ่าราคาสุดคุ้มเลยคันนี้
คุ้ม ใช่แล้ว
เซ็นเซอร์ถอย อันนี้คือเป็นชุดตกแต่งใช่ไหมพี่เล็ก
ตัวนี้เป็นตกแต่งค่ะ ตัวนี้ก็คือเดิมเขาจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเป็น accessory ที่เพิ่มเติมมาให้นะคะ
อ่าเจ้าของเดิมเขาตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ ครับ
นี่นะคะ
ไปดู
เป็นตัว V
ตัว V
ใช่แล้ว เป็นตัวท็อปนะคะ
ตัวท็อปนะครับ
ทีนี้เรามาดูภายในกันนะคะมา
อ่าภายในเป็นไงบ้างอ่าเดี๋ยวผมไปอยู่ผมไปดูฝั่งนู้นอ่าดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อน
ได้ค่ะ อ่า ค่ะ
แผงประตูสวยมากพี่เล็กภายในสวย
ใช่แล้ว ภายในนี้แวววับ
พวงมาลัยสวยพวงมาลัยสวยมาก
เบาะก็แววนะคะ
เกียร์ ออโต้นะครับแล้วก็มีเกียร์
เกียร์
four wheel
ค่ะ
ภายในสวย ราคาย้ำอีกทีนะครับพี่เล็ก
ราคานิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คือประวัติดีฟรีดาวนะคะแต่ถ้าลูกค้าดาว
ครับ
อ่า ยอดจัดเราลดลงก็จะผ่อนน้อยลง
ผ่อนน้อยลง
ผ่อนน้อยลงมาอีกนะคะ
นะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากค่ะ รับทุกอาชีพนะคะอ่าได้หมดนะคะ
รับทุกอาชีพนะครับ อืมอันนี้เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานไม่มีชุดแต่งแต่ใช้
นะคะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะครับ
ใช้งานได้ปกตินะคะ
แต่รถคันนี้สวยภายในสวยมากพี่เล็ก
ค่ะ ภายในสวยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับผ้าหลังคาสวยเลยสะอาดใสอ่ามาดูที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็สวยนะพี่เล็กนะไม่มียุบไม่มียุบไม่มีแตกลายงาเลยอ่ะมีน้อยมากนะครับมีนิดๆนะครับจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้เพราะรถมันปีศูนย์แปด
ใช่แล้วค่ะ ใช่ เบาะสวยนะคะ ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็
ผ่านการใช้งานรถสีสวยสภาพสวยรอบนอกสวย
ใช่
ห้องเครื่องไม่โชว์ไม่ได้พี่เล็ก Okay.
ต้องโชว์ค่ะ
ห้องเครื่องสวยมาก
เจ็มๆขนาดนี้
อันดับแรกเลยนะตัวเลขคานหน้ายังอยู่นะครับ
ค่ะใช่นี่นะคะคานหน้าเดิม
คานหน้าเนี่ยคือของแท้ของเดิมไม่เคยชนไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยไม่มีชนหนัก
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็คานหน้าด้านขวาจะมีติ๊กเกอร์ตัว R ใช่ไหมพี่เล็ก
นี่ค่ะตัว R ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้คือเดิมโรงงานนะครับ
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัว
ฝั่งซ้าย
L นะคะ
ตัว L อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า นี่ค่ะ
ซอกซุ้มสวยแก้มซ้ายขวาไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับน็อตฝาโปร่งเดิมสวยเลย
ค่ะ เดิมๆนะคะตัวนี้
อ่าเพจตรงรุ่นไหมพี่เล็กพี่เล็กไปชี้เพจให้หน่อย
เพจนี่ค่ะ แหม นี่นะคะ คือเดิมจากโรงงานเลยนะคะ
เดิมโรงงานเพจตรงรุ่นนะครับปีศูนย์แปดอ่าซอกซุ้มสวยนะครับรถไม่มีโดนฝาโปร่งสวย
ตรงค่ะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ
กาวเดิม
อ่าเดิมๆเลย
นะครับ พร้อมใช้งานสุดๆครับ Toyota Fortuner ปีเท่าไหร่พี่เล็ก
ค่ะ ปี สองพันแปด นะคะ
ปีสองพันแปดนะครับท่านใดสนใจติดต่อหาพี่เล็กได้เลย
ติดต่อ เซลล์พี่เล็กได้เลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ครับพี่เล็กฝากเบอร์ด้วย
ศูนย์แปดเจ็ด สองแปดสอง สองเก้าแปดห้า นะคะ
ครับ
ทิ้งกลางกันเข้ามาได้นะคะ
ครับแล้วก็ฝากกดติดตาม
กดติดตามกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
ให้ด้วยนะครับ
นะคะ กด subscribe ค่ะ
YouTube ยอดยานยนต์ห้าช่อง TikTok ของเราด้วยนะครับพี่เล็กอ่าเรามี
ค่ะ เพจยอดยานยนต์ห้านะคะ
ของยอดยานยนต์ห้าเช่นกันนะครับหรือไม่ก็ไปดูรายละเอียดรถคันอื่นๆที่เพจยอดยานยนต์ห้า
ค่ะ เรามีรถให้เลือกมากมายนะคะหลายรุ่นแล้วก็เข้าใหม่ทุกวันนะคะ
ใช่นะครับ เข้าใหม่ทุกวันเข้าใหม่ทุกวันนะครับอัปเดตกันไม่ทันเลยทีเดียวรีวิวกันไม่ทัน
ใช่ อัปเดตกันไม่ทัน ถ่ายกันไม่ทันนะคะ
นะครับ รีวิวไม่ทันนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ